เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ไฟเขียวมาแล้วครับ ในขณะที่บางคนยังนั่งประชุมจิบกาแฟในห้องแอร์ แต่มีคนไทยคนหนึ่งกำลังจะเอารถคอนเทนเนอร์ไปสร้างเป็นรั้วชายแดน เรื่องนี้แม่งของจริง คุณผู้ชมครับ ลืมภาพนักการเมืองยืนแถลงข่าวหน้าแป้นไปได้เลย ลบภาพเอกสารกองเป็นตั้งที่รอคำว่าอนุมัติทิ้งไปซะ เพราะวันนี้ประเทศไทยในเวอร์ชั่นที่คนดีต้องลุยเอง มันเริ่มขึ้นแล้ว และชื่อของภารกิจนี้มันบอกทุกอย่าง มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้แนวชายแดนไทย นี่ไม่ใช่ดราม่าปั่นกระแสในโซเชียล แต่มันคือไฟแห่งศักดิ์ศรีที่กำลังลุกโชนขึ้นกลางชายแดนไทยกัมพูชา ที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว จุดที่ร้อนระอุที่สุดในตอนนี้ ในขณะที่หน่วยงานรัฐมัวแต่เถียงกันว่า ใครมีอำนาจลงนาม ในขณะที่บางคนมัวแต่แย่งซีนเอาเครดิต วันนี้มีผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ชื่อกันจอมพลัง ที่ตะโกนดัง ๆ ว่า กูทำเอง ไม่ต้องรองบรัฐ ไม่ต้องรอเส้นสาย ไม่ต้องรอระบบราชการเต่าคลาน ขอแค่ไฟเขียวจากเจ้าหน้าที่ กับศรัทธาของคนไทยล้วนๆ ภารกิจนี้โคตรจะยิ่งใหญ่ครับ จัดหาตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 6 เมตร จำนวน 60 ตู้ เพื่อเอาไปวางเป็นแนวรั้วเหล็กปิดตายชายแดน ระยะทางกว่า 7 กิโลเมตร ปิดตายช่องว่างที่ไอ้เพื่อนบ้านมันชอบลักไก่ คืบคลานเข้ามาเงียบๆ เหมือนปลวกแตะบ้าน กันจอมพลังประกาศกร้าวผ่านโซเชียล ผมต้องการตู้คอนเทนเนอร์ 6 เมตร 60 ตู้ ด่วน งบไม่เกิน 3 ล้าน ส่งวันที่ 10 ตุลาคม ที่บ้านหนองจาน ใครมีของทักมา ฟังดูเหมือนโพสต์หาซื้อของออนไลน์ใช่ไหมครับ แต่นี่คือเสียงระดมพลของคนไทยที่หัวใจแม่งยังรักชาติ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง ย้ำ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง ของครบ ตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด 60 ตู้พร้อมแล้ว แถมมีคนใจถึงสมทบเพิ่มอีก 20 ตู้ รวมเป็น 80 ตู้ เตรียมขนจากชลบุรี มุ่งหน้าสู่สมรภูมิชายแดนทันที ขบวนรถบรรทุกยาวเหยียดที่กำลังเคลื่อนทัพ มันไม่ใช่แค่ภาพการขนส่งสินค้า แต่มันคือภาพที่ตบหน้าหน่วยงานรัฐฉาดใหญ่ มันคือภาพที่ประชาชนต้องลุกขึ้นมาทำแทนในสิ่งที่รัฐควรทำ แต่ไม่เคยได้ทำ เคยเห็นไหมครับ ประชาชนธรรมดาที่ขับเคลื่อนเร็วกว่ารัฐบาลทั้งคณะ เคยเห็นไหมครับ มูลนิธิเอกชนที่ทำงานไวกว่าระบบราชการทั้งกรม พอหันไปดูบางหน่วยงาน โอ้โห จะซื้อไม้จิ้มฟันสักอัน ต้องตั้งคณะกรรมการ ต้องทำ TOR ต้องของบกลาง ต้องประชุมวนอยู่สี่ชั้นกรม สุดท้ายของยังไม่ถึงชายแดน แต่เบิกค่าประชุมค่ากาแฟกันไปครบทุกคน แล้วจะอ้างอะไรอีกครับ ในเมื่อคนคนเดียวเขาแสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าตั้งใจจริง แม่งทำได้โว้ย กันจอมพลังไม่ต้องมีตำแหน่ง ไม่ต้องมีตราประทับ แต่เขามีใจและมีพวก คือคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่เขาท้าชน มันสะท้อนความจริงอันน่าเจ็บปวดว่า ประเทศเราไม่ได้ขาดงบ แต่ขาดคนกล้าลงมือทำ เพราะถ้าเป็นหน่วยงานรัฐนะ แม่งจะมีแต่คำว่า รออนุมัติครับ อยู่ระหว่างพิจารณาครับ ขอความเห็นจากส่วนกลางครับ พูดซ้ำๆเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง แต่คนที่ลงพื้นที่จริง เขาไม่รอความเห็นจากส่วนกลางครับ เขารอแค่ความเห็นจากหัวใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์รั้วเหล็กแห่งศักดิ์ศรี ที่จะสอนให้เรารู้ว่าพลังของคนธรรมดา มันยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะจินตนาการได้
ในขณะที่เหงื่อของคนทำงานจริงกำลังไหล น้ำลายของพวกปากดีในโซเชียลก็ทำงานหนักไม่แพ้กัน บอกตู้คอนเทนเนอร์ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเขมรจะมุดเข้าไปอยู่ข้างใน โว้ย มึงฟังตัวเองพูดไหม คุณผู้ชมครับ ในขณะที่ขบวนรถบรรทุกคอนเทนเนอร์ 80 ตู้กำลังมุ่งหน้าสู่ชายแดนเป็นภาพที่น่าขนลุก มันก็มีเรื่องที่น่าขำจนแทบตกเก้าอี้เกิดขึ้นพร้อมกัน นั่นคือสงครามคีย์บอร์ดของเหล่าผู้เชี่ยวชาญหน้าจอ หรือที่ผมขอเรียกว่า พวกโลกสวยที่ไม่เคยเหยียบชายแดนจริง ทันทีที่ภารกิจนี้ดังขึ้นมา ไอ้พวกนักวิจารณ์สายมโนก็ดาหน้ากันออกมาทันที นั่งจิ้มคีย์บอร์ดในห้องแอร์เย็นฉ่ำ แล้วพ่นทฤษฎีโง่ๆออกมาไม่หยุด จะทำไปทำไม มันไม่ใช่หน้าที่คุณ อ้าว แล้วจะให้รอใครครับ รอให้มันข้ามมาถึงหน้าบ้านก่อนเหรอ ถึงค่อยเขียนฎีกาไปขออนุมัติสร้างรั้ว มันจะยั่วยุเพื่อนบ้าน ยั่วยุพ่องสิครับ เขาแอบสร้างหมู่บ้านในที่ของเรา ลากรั้วเข้ามากลางนา ยังจะต้องให้เรายิ้มหวานและพูดว่า สวัสดีเพื่อนบ้าน เชิญตามสบายเลยจ้า เหรอ แต่ที่พีคที่สุดที่โง่จนผมต้องร้องขอชีวิต คือทฤษฎีที่ว่ากลัวเขมรจะมุดเข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ คุณพระ ผมถามจริง คนที่พูดนี่เคยเห็นตู้คอนเทนเนอร์ของจริงในชีวิตไหม นี่มันตู้เหล็กหนาเป็นเซน หนักเป็นตัน ไม่ใช่กล่องลังกระดาษจากร้านสะดวกซื้อนะเว้ย ที่จะเอามีดคัตเตอร์กรีดแล้วมุดเข้าไปได้ มันจะมุดเข้าไปทำไม เข้าไปนั่งสมาธิ หรือจะเข้าไปตั้งแคมป์เล่นรอบกองไฟในตู้เหล็ก ที่อุณหภูมิน่าจะทะลุ 40 องศาเซลเซียสกลางแดดเปรี้ยงๆ ไม่ต้องมีไฟฟ้า ไม่ต้องมีพัดลม ไม่ต้องมี Wi-Fi จะเข้าไปอยู่เพื่อ หรือแม่งจะใช้เวทมนต์จากฮอกวอตส์เสกประตูมิติเข้าไป นี่มันไม่ใช่ตู้เย็นนะเว้ย มันคือตู้เหล็กหนาเท่ากำแพงโรงงาน กันจอมพลังคงจะเอื่อรำกากับตรรกะวิบัติขั้นสุดยอดนี้ เขาเลยจัดทดสอบให้ดูจะๆไปเลย เอาให้พวกนักวิจารณ์หน้าแหกกันไปข้าง 1. ใช้ค้อนปอนด์ เอาค้อนเหล็กอันเบ้อเร่อทุบเข้าไปเต็มแรง 3 ครั้ง ผลคือตู้ไม่กระดิก คนทุบมือแทบหัก สอง ใช้หินเจียมาตัด เสียงดังแสบแก้วหู แต่ตัดแทบไม่เข้า ถ้าจะตัดจริงคงใช้เวลาเป็นวันๆ แล้วเสียงดังขนาดนั้น ทหารคงแห่มาดูทั้งกองร้อยแล้ว สาม ใช้แก๊สเป่า อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ ต้องยกถังแก๊สมาตั้งท่า ช้าจนเต่าเรียกพี่ กันพูดเองเลยว่า กว่ามึงจะถึงตู้นะ ต้องผ่านรั้วลวดหนาม ผ่านกล้องวงจรปิด แถมมีทหารลาดตระเวนอยู่ข้างบนอีก ใครมันจะบ้าไปถึงตู้เลยวะ แต่พวกโลกสวยมันก็ไม่หยุดไงครับ มันยังแชร์ต่อบอกว่า อุ๊ย น่ากลัวจัง กลัวมีคนแอบอยู่ข้างใน ผมว่าไอ้คนที่พูดแบบเนี้ยน่าจะลองเอาตัวเองไปอยู่ในตู้แล้วล็อกฝาดูสักวันนะ จะได้เงียบๆ ไปสักที นี่แหละครับไทยแลนด์ คนทำดีต้องพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีก แต่พวกพูดพล่อยๆ ปั่นข่าวโง่ๆ กลับได้ยอดไลค์ยอดแชร์ ปัญหาของประเทศนี้มันไม่ใช่เขมรจะมุดตู้ครับ แต่มันคือคนบางกลุ่มที่มุดอยู่ใต้ตรรกะ แล้วคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนลงมือทำ และอย่าคิดว่าเรื่องจะจบแค่นี้นะครับ เพราะเมื่อฝ่ายเราขยับ ฝ่ายมันก็เริ่มเล่นเกมสกปรกทันที
หลังจากที่เราเอาจริง ฝั่งกัมพูชาก็รีบส่งจดหมายตอบกลับมาทันที บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ของไทยนะ มันเป็นของกัมพูชา ฟังแล้วเหมือนจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือแม่งโกหกหน้าตาย คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ภารกิจรั้วเหล็กของกันจอมพลัง กลายเป็น Talk of the Town สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงฝั่งเพื่อนบ้าน ในที่สุด พวกเขาก็อยู่เฉยไม่ได้ จังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา รีบทำหนังสือส่งตรงถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของไทยทันที เนื้อหาในจดหมายสรุปแบบภาษาชาวบ้านได้ว่า เฮ้ ที่พวกคุณประท้วงน่ะ มันไม่ใช่พื้นที่ของไทยนะ มันคือพื้นที่บ้านสะเร็งของฝั่งกัมพูชา และพวกเราก็อยู่ตรงนี้มานานแล้ว ฟังดูเหมือนการชี้แจงตามหลักการทูตใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกให้ จดหมายฉบับนี้มันไม่ใช่จดหมายตอบ แต่มันคือจดหมายกวนตีนในรูปแบบทางราชการ ชัดๆ เลยครับ เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันคือเขตโนนหมากมุ่นฝั่งไทยเต็มๆ อยู่เหนือเส้นบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ปี 2543 ที่ไทยกับกัมพูชาเซ็นสัญญากันไว้ชัดเจนว่า ห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆ เพิ่มเติมในพื้นที่ทับซ้อน แล้วดูสิ่งที่มันทำสิครับ ไม่ใช่แค่ไม่ทำตามสัญญา แต่แม่งทำตรงกันข้ามทุกอย่าง ลากรั้ว เคลียร์ที่ ตั้งหมู่บ้าน ขุดถนน เหมือนจงใจยื่นหน้ามาท้าทายแล้วถามว่า มึงจะทำไม นี่มันตรรกะของชาติขี้โกงชัดๆ ที่อ้างได้ทุกอย่าง ยกเว้นความจริง แล้วที่โง่ยิ่งกว่า คือมีคนไทยบางกลุ่มดันเชื่ออีกนะ บอกว่า เออ เขาอาจจะอยู่มาก่อน MOU ก็ได้นะ อ้าว ตรรกะแบบนี้ก็ได้เหรอ ถ้างั้นวันหลังมีใครบุกเข้ามาปักหลักในสวนหลังบ้านเรา ก็อ้างได้สิว่า ผมอยู่ตรงนี้มาก่อนที่คุณจะทำโฉนดที่ดินอีกครับ บ้าไปแล้ว
อย่าลืมนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเล่นสูตรนี้ ประวัติศาสตร์มันฟ้องอยู่ทนโท่ ตั้งแต่เขาพระวิหาร ภูมะเขือ บ้านหนองหญ้าขาว ยันบ้านหนองจานล่าสุด มันใช้สูตรเดิมเป๊ะๆ ก็คือ แผ้วถางก่อน แผ่ขยายให้กว้าง แล้วสร้างบ้านทับ ทำให้เป็นพื้นที่อาศัย แล้วก็อ้างสิทธิความเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่พวกมันคำนวณผิดไป ก็คือ คนไทยยุคนี้ไม่ได้โง่และไม่เคยลืม แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะเกมนี้มันมีผู้เล่นที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับเขมรอีกต่อไป แต่มันคือเกมการเมืองระดับโลกที่โคตรจะอันตราย เพราะล่าสุด จีนออกโรงแล้วครับ เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา หวังเหวินปิน ออกมาประกาศดังลั่นว่า จีนจะสนับสนุนกัมพูชาอย่างมั่นคงในการปกป้องอธิปไตย ความมั่นคง และผลประโยชน์แห่งชาติ แปลเป็นภาษาบ้านๆ เลยนะ ก็คือ ใครมีเรื่องกับเขมร ก็เหมือนมีเรื่องกับกู เห็นภาพหรือยังครับ เขมรมันคือเบี้ยที่มีขุนอย่างจีนคอยหนุนหลัง ถ้าเขมรขยับ จีนคือคนผลัก ถ้าเขมรล้ำ จีนคือคนป้อน และถ้าเขมรมีปัญหา จีนคือคนปกป้อง ทีนี้คำถามที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ แล้วไทยล่ะ ใครคุมหลังเราอยู่ คำตอบคือ ความเงียบ เงียบสนิทเหมือนเสียงในหลุมศพ
เขมรขยับ จีนประกาศหนุน แต่รัฐบาลเรากลับเงียบ วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่า เราจะรอใครไม่ได้อีกต่อไป เพราะหลังของเราไม่ได้พิงมหาอำนาจ แต่หลังของเราพิงแผ่นดินไทย และเราจะถอยไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว คุณผู้ชมครับ มาถึงตรงนี้ จิ๊กซอว์ทั้งหมดมันต่อกันเป็นภาพที่น่ากลัวจนเสียวสันหลัง เราไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับแค่เพื่อนบ้านที่เล่นไม่ซื่อ แต่เรากำลังถูกลากเข้าไปในสนามรบของมหาอำนาจ โดยที่รัฐบาลเรายังคงพูดจานุ่มนิ่มว่า ไม่อยากให้สถานการณ์บานปลาย บานปลายพ่องสิครับ มันล้ำแดนเราอยู่ทุกวัน มันตั้งหมู่บ้านในพื้นที่ทับซ้อน มันมีจีนหนุนหลังทุกฝีก้าว แล้วพวกมึงยังจะรอประชุมกันอีกเหรอ ดูเขมรสิครับ พอมีจีนคอยหนุนหลัง มันพูดได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง ท้าทายไทยกลางเวทีโลก เพราะมันรู้ว่ามีพ่อใหญ่คอยถือปืนให้ จีนใช้เขมรเป็นหมาก ใช้เงินล่อ ตั้งฐานทัพ แทรกซึมอิทธิพล เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้รักเขมรแล้วครับ แต่มันต้องการจุดค้ำยันทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทย มันอยากมีสนามบิน อยากมีฐานทัพเรือ อยากมีทางออกทะเลอันดามัน และไทยก็คือช่องว่างทางอำนาจที่มันจ้องจะเขมือบ แล้วหันกลับมาดูที่ไทยสิครับ เรามีอะไร มีแต่มูลนิธิเล็กๆ ที่ต้องลงมือทำแทนรัฐ มีแต่ประชาชนคนธรรมดาที่ต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเอง ซื้อรั้วกันเอง มันเจ็บไหมครับ แม่งโคตรเจ็บเลย แต่นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมยังเชื่อมั่นในคนไทย ในวันที่รัฐบาลเงียบ ในวันที่มหาอำนาจจ้องตาเป็นมัน ประชาชนกลับลุกขึ้นสู้ ภาพที่กัน จอมพลังและแฟนคลับจากทั่วประเทศ มาร่วมกันเขียนข้อความให้กำลังใจทหาร ลงบนตู้คอนเทนเนอร์ทุกใบ ภาพนั้นมันไม่ใช่แค่ภาพสวยๆ ครับ แต่มันคือภาพที่ประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศนี้แม่งยังไม่ตาย รั้วเหล็กแนวนี้มันไม่ได้สร้างขึ้นจากงบประมาณแผ่นดิน แต่มันถูกสร้างขึ้นจากศรัทธาของคนไทย ทุกตัวอักษรที่ถูกเขียนลงไป มันคือเสียงตะโกนของประชาชนที่บอกว่า เรายังอยู่ตรงนี้ และเราจะไม่มีวันยอมให้ใครข้ามเส้นแผ่นดินไทย ผมอยากจะฝากไปถึงไอ้พวกที่ชอบพูดว่า อย่ารุนแรงเลย เดี๋ยวจะเดือดร้อน มึงจำคำพูดกูไว้นะ เราไม่ได้อยากรบกับใคร แต่เราจะไม่ยอมให้ใครมารบกับศักดิ์ศรีของเราอีกต่อไป คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะพูดจากใจจริง เรากำลังอยู่ในยุคที่แผ่นดินไม่ได้ต้องการคำพูดสวยหรูอีกแล้ว แต่มันต้องการคนจริงที่ยังกล้าพูดคำว่ารักชาติโดยไม่อายปากใคร อย่ารอรัฐบาล อย่ารอคำสั่ง เพราะวันนี้แผ่นดินไทยต้องการคนแบบคุณ คนที่ยังไม่ยอมแพ้
หลังจากที่เราได้เห็นภาพความวินาศสันตโรที่ชายแดนไปแล้วในพาร์ทแรก คราวนี้เรามานั่งจับเข่าคุยกันถึงหนังคนละม้วน ที่จีนกับกัมพูชาพยายามฉายกลบเกลื่อนความจริงกันบ้าง พอนิวยอร์กไทมส์ตีข่าวใหญ่สะเทือนโลกขนาดนี้ แน่นอนว่าสองประเทศนี้ต้องรีบออกมาแอคชั่น เริ่มที่ฝั่งกัมพูชาก่อนเลยครับ พอโดนจับได้คาหนังคาเขาว่ารับอาวุธล็อตใหญ่มาปุ๊บ ก็รีบออกมาแก้ต่างแบบฟังแล้วอยากจะดีดมะกอกใส่ เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ โอ้ย อาวุธพวกนี้น่ะ มันเป็นของเหลือจากการซ้อมรบร่วมกับจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจ้ะ คุณพระ ของเหลือ เหลือเยอะขนาด 42 ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะ นี่ซ้อมรบกันหรือซ้อมก่อสงครามโลกครั้งที่ 3 ครับเนี่ย มันเป็นคำแก้ตัวที่โคตรจะไม่สมเหตุสมผล ของเหลือซ้อมรบที่ไหนกันที่ต้องใช้เครื่องบินลำเลียงยักษ์ Y-20 ขนมาถึงหกลำ แล้วของเหลือที่ว่าเนี่ยมันดันมาอยู่ถูกที่ถูกเวลา คือเวลาที่จะใช้ยิงถล่มเพื่อนบ้านได้พอดีเป๊ะ นี่มันไม่ใช่ของเหลือแล้วครับ นี่มันคือของสั่งทำพิเศษชัดๆ ตัดภาพมาที่พี่ใหญ่ กระทรวงกลาโหมของจีน พอโดนพาดพิงเต็มๆ ก็รีบออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง ตั้งโต๊ะแถลง บอกว่า เราไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาเพื่อใช้โจมตีไทยนะ ช้าก่อน คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ดีๆ นะครับ มันคือการเล่นคำของมหาอำนาจ เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ส่ง แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ส่งให้ใช้โจมตีไทย เห็นความแตกต่างไหมครับ มันเหมือนเรายื่นมีดที่คมกริบใส่มือเพื่อนที่กำลังทะเลาะกับคนอื่นอยู่ แล้วบอกว่า เฮ้ย อย่าเอาไปแทงใครนะเพื่อน แต่ในใจก็รู้อยู่เต็มอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จีนกำลังเล่นบทคนมือสะอาด แต่หลังฉากคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ นี่คือการปัดความรับผิดชอบที่แยบยลและเลือดเย็นที่สุด แต่กรรมมันติดจรวดครับคุณผู้ชม ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันวิ่งไวกว่าแสง คำแก้ตัวสวยหรูมันใช้ไม่ได้ผล เพราะมีหลักฐานที่ตรวจสอบได้จากนักสังเกตการณ์อิสระ และองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Fortify Rights ที่ลงพื้นที่เก็บข้อมูล และพวกเขายืนยันตรงกันเป็นเสียงเดียวว่า อาวุธส่วนใหญ่ที่กัมพูชายิงถล่มใส่แผ่นดินไทยนั้น ผลิตในประเทศจีน โป๊ะแตกเสียงดังลั่นไปทั่วโลก มันคือหลักฐานคาตาที่มัดตัวทั้งจีนและกัมพูชาจนดิ้นไม่หลุด เศษซากจรวดที่ตกในบ้านคนไทย ปลอกกระสุนที่เกลื่อนกลาดอยู่ชายแดน มันมีตรา Made in China ประทับอยู่ มันคือใบเสร็จที่ฟ้องว่าใครคือคนจ่ายเงินค่ากระสุนในสงครามครั้งนี้ และสิ่งที่ทำให้จีนต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจนแทบสำลัก ก็เพราะพฤติกรรมสองหน้าของตัวเอง ในขณะที่มือหนึ่งกำลังแอบส่งอาวุธให้กัมพูชาลับๆ แต่อีกด้านหนึ่ง ปักกิ่งกลับพยายามสร้างภาพเป็นคนกลางผู้สร้างสันติภาพ พยายามผลักดันให้เกิดข้อตกลงหยุดยิง คุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับ มัน
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ